ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ถือว่าการชุมนุมอิทธิพลของ Social Media ก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะคุณก่อเขตคะ
ครับ อือฮึ ครับสื่อสังคมออนไลน์ครับฮะ
ช่วงนี้เราคงต้องไปตรวจสอบดูค่ะว่า Facebook หรือว่า
ครับ
Twitter Instagram มีผลกับการชุมนุมหรือไม่เราไปสำรวจกันค่ะ
ช่วงนี้ประชาคมใน Facebook คึกคักเป็นพิเศษ เมื่อหลายคนเปลี่ยนจากภาพประจำตัวหรืออวตารแสดงจุดยืนคัดค้านพรบนิรโทษกรรมกันทั่ว การโพสต์และแชร์ของชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้กระแสการคัดค้านเติบโต จนเกิดเป็นแคมเปญประชาคม Social Media ร่วมม็อบราชดำเนิน หรือในเว็บไซต์อย่าง change.org ก็มีแคมเปญคัดค้านพรบนิรโทษกรรม ซึ่งถึงวันนี้มีผู้มาร่วมลงชื่อกว่า 600,000 รายแล้ว เมื่อไปดูว่าคนไทยพูดถึงอะไรกันบ้าง แม้ข้อมูลเชิงปริมาณของวันนี้จะบอกไม่ได้ว่า การเมืองเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เพราะการเมืองที่ถูกพูดถึงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงคำว่าพรบนิรโทษกรรมที่จะ search เจอในระบบเก็บสถิติ ที่น่าสนใจคือผู้ท่องโลกออนไลน์ได้สร้างวาทกรรมใหม่ๆขึ้นมา สนับสนุนจุดยืนของตน หลายคนดัดแปลงตกแต่งกลายเป็นแคมเปญที่แสดงความเป็นตัวเอง ซึ่งไม่ได้มีแต่ฝ่ายคัดค้านพรบนิรโทษกรรมเท่านั้น ยังมีฝ่ายที่คิดต่างออกไป เกิดเป็นบทสนทนาที่หลากหลาย อะไรคือสิ่งที่พวกเขาแชร์ มากกว่าข้อมูลหรือเอาไม่เอา เรายังพบว่ามีข้อเสนอที่ชวนให้คิดไปไกลกว่านั้น อย่างเช่นคุณสวิงตันอุด และคุณชัชวาลทองดีเลิศจากเชียงใหม่ ที่เสนอทัศนะต่อทางออกประเทศไทยไว้ว่า ที่จริงแล้วความเห็นต่างในพรบนี้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์หนึ่งของการรวมศูนย์อำนาจที่เรียกว่าใช้ประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือเท่านั้น เราควรต้องกลับไปปฏิรูปโครงสร้างอำนาจเสียใหม่ ไม่เช่นนั้นแล้ว วิกฤตการณ์ทางการเมืองก็จะเกิดขึ้นมาอีกในอนาคต เพราะเรายังอยู่ในโครงสร้างอำนาจแบบเดิม มากกว่าความเห็นความรู้สึกที่ถูกแชร์กันรวดเร็วมากมาย หลายคนบอกว่าอยากเห็นข้อมูลที่เป็นความรู้ และข้อเสนอทางออกจากซอยตันไปหาซอยใหม่ บนถนนสายประชาธิปไตย